นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragonheir นะครับผม Silent God นะวันนี้จะมาบอกวิธีการ roll ได้เพชรทองทั้งหมด 5 เลยสามารถสุ่มตัวระดับ SS กับตัว S ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ rate เกมนี้ค่อนข้างตึงอยู่นะเดี๋ยวจะบอก tier แบบละเอียดเลยของคนในบอร์ดที่เขารวมพลังกันทำนะครับว่าตัวไหน tier S ตัวไหน tier S นะ เอาอันดับแรกก็คือให้เพื่อนใส่โค้ดก่อนเลยครับกดตรงขวาบนเห็นไหมรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วให้กดคำว่า เฟืองข้างล่างเห็นไหมครับหลังจากเพื่อนๆกดเฟืองเสร็จเพื่อนๆลงมาคำว่าบริการเสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่ารหัสแรกแค่นี้ครับตอนนี้มีทั้งหมด4โค้ดนะครับที่มาใหม่นะอันนี้มีคัดมาให้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ได้แล้วก็มันจะได้เป็นเพชรทองเนี่ยเปิดได้อีก2โลนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดได้2โลแล้วก็ให้เพื่อนๆทำไงต่อครับรับที่จดหมายมันจะมีแจกเพชรแดงอยู่ประมาณ300เนี่ยรวมๆเนี่ยประมาณ300ก็ได้อีกโลนึงก็คือ3โลแล้วถูกไหมครับ ต่อไปก็คือให้เพื่อนๆเล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยครับประมาณ 30-40 นาที 30-40 นาทีจะเจอบอสสีฟ้าก็ชนะมันก็จะได้เป็นเพชรจะได้เป็นลูกบาศก์เปิดส้มอีกอันหนึ่งก็เป็น4นะครับเสร็จแล้วอย่างที่5คือให้เพื่อนๆไปผูกโลกับเพื่อนๆ ก็คือสร้างสายใยครับมันจะมี ID โค้ดของตัวละครเอาไปให้เพื่อนๆใส่แล้วก็เล่นให้ถึงเลเวล25ก็จะได้หินสุ่มทองอีก1ก็ทั้งหมดก็คือ5ครับ นี่เพื่อนๆกดอัญเชิญตรงนี้ได้เลย นี่เจ้าลูกบาศก์ทองตัวนี้อันนี้มีสุ่มไปหมดแล้วลูกเต๋าเฮลิโอไลท์เนี่ย ต่อไปเป็นตัวละคร tier นะครับตัวละคร tier ตอนนี้มีตัวไหนบ้างนะครับอันนี้ต้องขอบคุณให้เครดิตคุณ จานิวิทย์นะครับคุณจานิวิทย์ทำละเอียดมากดีมากครับจะได้ช่วยแบ่งปันผู้เล่นที่เล่นเกมนี้ซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งถูกไหม เรามาดูที่ตัวไฟก่อนเลยนะครับเอาง่ายๆนะเพื่อนๆดูเลยว่าถ้าเกิดตัวที่มันขึ้นว่า tier SS อ่ะนั่นคือราคาแพงหมดเลยครับ tier S กับ tier SS อย่างเช่นตอนนี้ตัวแพงสุดก็คือฟิโอล่าตัว tier S ตัวธาตุไฟเพื่อนเห็นไหมครับตอนนี้เขารับกันอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะส่วนตัว tier S ตัวอื่นตอนนี้ก็รับอยู่ประมาณ 2,000 3,000 ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีสุ่ม 5 ครั้งเนี่ยไปได้ตัว tier S แล้วก็ SS ได้สัก2ตัวเพื่อนๆเอาไปขายเนี่ย 4,000 5,000 บาทเลยแต่อันนี้หมีไม่ขอบอกที่ขายนะแต่ว่าเพื่อนๆพิมพ์ชื่อเกมใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าซื้อขายมันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ และในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กะว่าจะขายใช่ไหมก็สมมติถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มได้ตัว SS ธาตุไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆก็เล่นธาตุนั้นไปเลยงงไหมเอาอย่างเช่นเอาตัวไฟก็ได้ตัว e l i x เนี่ยเห็นไหมที่มัน tier SS เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวนี้มาเพื่อนๆก็จัดทีมไฟเลยแค่นั้นครับจบ สมมุติถ้าเกิดสมมุติเราได้ตัว TSS ธาตุมืดอย่างเจ้า มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหชื่อ ลิปิกัสอ่ะลิปิกัส สมมุติหมีได้ตัวนี้ลิปิกัสมาธาตุมืดใช่ไหมเอาหมีก็ทำทีมมืดเล่นไปเลยถูกไหมครับเอาสมมุติเราได้ทีมแสงมาอย่างเช่นเจ้า ฟีโฮโต น่าจะเป็นนักดาบแล้วใส่เกราะ TSS เนี่ยอ่ะหมีก็ทำทีมแสงแค่นั้นครับสำหรับการเล่นแบบเข้าใจง่าย อันนี้คือคนกะอยากจะรีเล่นนะ แต่มีเขาบอกนิดนึงว่า late เกมนี้ค่อนข้างยากนะจะออกตัว TSS อ่ะเออเพราะนั้นแล้วรีเล่นดีกว่า ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นที่แบบกะเล่นยาวๆนะแต่ถ้าเกิดกะรีขายก็ไม่ต้องสนครับรีไปเรื่อยๆเออเล่น 40 นาที 5 roll เสร็จแล้วก็มาเปิดหาตัว TSS หรือ TSS แค่นี้ก็สบายนะครับอ่ะส่วนถ้าเกิดสมมุติ การรี ID ทำยังไงใช่ไหมมีต้องบอกว่าการรี ID เกมนี้ไม่สามารถที่จะลบเกมลบได้นะ เราจะต้องไปทำอีเมลใหม่เลยครับ อย่างเดียวเลยก็คือออกแล้วก็ไปสมัครอีเมล แล้วก็ไปกดที่อีเมล แล้วก็ทำ ID ใหม่แล้วก็เล่นยาวครับ 40 นาที แต่ว่าการสมัครอีเมลอย่างนี้มีแนะนำว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าเออเล่นถึง 40 นาทีดีกว่าครับ ตีบอสตัวฟ้าด้วยก็ทำตามที่หมีบอกทั้งหมดก็จะได้เจ้าลูกบาศก์ส้มเนี่ยทั้งหมด 5 ก้อน อย่าลืมใส่โค้ด 4 อันด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับเออเดี๋ยวนิดนึง เออต่อไปเป็นตัว rank ของตัว epic ก็คือตัวม่วงนะครับ ตัว epic ตัวม่วงอย่างเช่นธาตุไฟก็จะมีแอฟฟี่เนี่ยเห็นว่า TSS เลยก็คือเก่งระดับเกือบเกือบ Legendary เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบกะว่าเออ ไม่มีตัวเนาะเปิด Legendary เล่นยังไงก็ไม่ได้รียังไงก็ไม่ได้ก็มาเล่นตัว epic พวกนี้ก็ได้ครับ ราคาก็ต้องแพงกว่าแน่นอนอ่ะสมมติใช่ป่ะหมีว่าตอนเนี้ยธาตุแพงสุดเลยรู้สึกเป็นธาตุไฟนะ สมมุตินะ มีคนได้เปิดฟิโอล่าแล้วบวกอีลิกเนี่ย ซึ่งเป็นธาตุ S กับ SS เลยใช่ป่ะ แล้วดันไปสุ่ม epic ตัวม่วงได้เจ้าแอฟฟี่เนี่ยเป็นตัว SS โอ้โห หมีว่าทีมนี้ขายไม่ต่ำกว่า 5,000 เป็นอย่างต่ำนะ ประมาณนี้แหละ อันนี้หมีแค่พูดให้ฟังแล้วกันนะครับเอาเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วเจอกันนะครับผม